ใน อี พี ที่ หกสิบแปด part ที่หนึ่งแม่มาเป็น part อีกแล้ว เราจะได้รับบทเป็น พี โอ วี Cameraman อีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านนอก แล้วเราก็จะได้เห็นการต่อสู้ของพี่ Titan ที วี Man กับพวก G-Man Toilet ตัวปลอมนะครับผม ซึ่งผมบอกได้เลยว่าดูเดือดมากอื้อหือยิงลำแสงใส่ G-Man นะครับก็พยายามสวนด้วยเลเซอร์ย้ำว่าตัวปลอมนะครับแล้วพี่ Titan ที วี Man ก็ได้พูดอะไรบางอย่าง ซึ่งผมจะแปลให้ในคลิปหน้านะครับผมแล้วพี่แกก็ถอดหัวออกมาแบบ ที วี Woman นะครับแบบโอ้โหโคตรโหดอะครับน้องๆจากนั้น Skibidi ตัวอื่นก็จะมายิงพี่ Titan ที วี Man ที่ไร้หัว แต่พี่แกก็ยังมีอีกสองหัวและถอดหัวออกไปยิงอีกนะครับอื้อหือจากนั้น Skibidi Toilet ก็ยิงพี่ Titan ที วี Man ที่ไร้หัว แต่ก็ไม่เป็นผลพี่ Titan ที วี Man ที่ไร้หัวก็โจนใส่ทันที จากนั้นก็จะ pan มาที่หัวของพี่ Titan ที วี Man ซึ่งฉายแสงสีแดงใส่หนึ่งตัว และก็ใส่แสงสีส้มใส่อีกหนึ่งตัว แล้วก็แสงสีม่วงอีกหนึ่งตัวนะครับเรียกได้ว่าพี่ Titan ที วี Man นั้นมีครบทั้งสามสีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้โห นี่ขนาดพี่แกโดนลมนะเนี่ยยังโคตรโหดเลยร่างที่ไร้หัวของพี่แกก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับโหดนั้นผู้ Skibidi Toilet จะใช้แผนปรสิตยึดร่างอีกเช่นเคยนะครับแต่ก็ไม่ได้ผลกับพี่ Titan ที วี Man นะครับโดนช็อตตายไปจากนั้นพี่ Titan ที วี Man ก็ประกอบหัวกลับเข้ามาแล้วก็หันไปที่พวกใหญ่กับพี่รองซึ่งจับ G-Man ตัวปลอมไว้อยู่นะครับเหมือนแบบรอจับให้พี่ Titan ที วี Man ประหารเจ้า G-Man ตัวปลอมก็ยิ้มแบบ แกต้องมาสู้กับฉันพี่ Titan ที วี Man ก็โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะจัดการแกเองโดยการใช้พลังข้ามมิตินะครับซึ่งพี่แกเอาแค่มือเข้าไปในมิตินะครับแล้วก็ไปฟันด้านหลังของเจ้า G-Man ตัวปลอมนะครับ G-Man ตัวปลอมก็งงแบบว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมมีมือมาจากด้านหลังแล้วก็ได้แทงเจ้า G-Man ตัวปลอมตายไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นพลังใหม่ของพี่แกนะครับวาร์ปแค่มือเข้าไปแต่ไม่เอาตัวเข้าไปด้วย Titan Speakerman ก็ตบมือส่วนพี่ Titan Cameraman ก็ยกนิ้วให้นะครับส่วนพี่ ที วี Man ก็ยิ้มเหมือนเดิมเลยนะครับจากนั้นก็มีเจ้า Skibidi Toilet ตัวเล็กจะมาจัดการเราแต่ก็ได้ลาก ที วี Man เข้ามาช่วยนะครับ พี วี Man ก็บอกพี่รัก ที วี Man ว่าเข้าไปช่วยเพื่อนข้างในกันเถอะมีคนเข้าไปแล้ว ส่วนพี่รัก ที วี Man ก็พูดอะไรสักอย่างนะครับซึ่งผมจะแปลให้ในคลิปหน้าอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วพี่แกก็ชี้นิ้วไปที่จอแล้วบอกอะไรสักอย่างเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัดจบไปเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Skibidi Toilet อี พี ที่ หกสิบแปด part ที่หนึ่ง ในคลิปหน้าผมจะแปลคำพูดของพี่ลาสปิเกอร์แมนและพี่ Titan ที วี Man ให้นะครับผมแต่อาจจะไม่ลงคืนนี้นะอาจจะลงเอ่อสักดึกๆกว่านี้หน่อยละกัน เดี๋ยวผมไปแปลคำพูดมาให้นะครับจะพยายามลงให้เร็วที่สุดนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับมีข้อมูลอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์มาให้ผมเข้าใจได้ด้วยนะครับว่ามีจุดสังเกตตรงไหนบ้างซึ่งผมอาจจะสังเกตพลาดไปนะครับผมก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามจนมาถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม